คุณเรวัตวิสุทธิเวช เชิญคุณหมอครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวช เสรีรวมไทยครับ วันนี้ผมจะขออภิปรายพรบ งบโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง ผมจะอภิปรายเฉพาะที่เป็นประเด็นสำคัญที่เป็นไฮไลท์ ที่เป็นเนื้อหาสาระจริงๆนะครับไม่มีน้ำนะครับมีแต่เนื้อ เอ่อแม้ว่า อาจจะมีท่านสมาชิก เอ่อบางท่าน ได้อภิปรายไปบ้างแล้วแต่ผมจะชี้ให้เห็นครับ ถึงประเด็นสำคัญ ที่หลายท่านอาจจะไม่ทราบครับ และขออนุญาต ท่านประธานใช้สไลด์ประกอบการอภิปรายครับ ท่านประธานครับก่อนจะพิจารณาร่างพรบโอนงบประมาณฉบับนี้ขอสไลด์ด้วยครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ครับผมขอให้ท่านประธาน ย้อนไปดูพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีวงเงินทั้งสิ้น สามจุดสอง ล้านล้านบาท ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สไลด์ต่อไปครับ สามจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับสไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับดูในมาตรา หก วงเล็บ สิบเอ็ด ก่อนนะครับ มาตรา หก วงเล็บ สิบเอ็ด นั้นเนี่ยเป็นงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ที่ตั้งไว้ เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ ท่านประธานครับ ตัวเลข เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยมีที่มาที่ไปครับ ขอสไลด์ที่สามครับ ขอสไลด์ที่สามนะครับเพราะการตั้งรายการดังกล่าวนั้นมีกรอบไว้ว่า จะตั้งไม่เกินร้อยละ สามจุดห้า ของวงเงิน สามจุดสอง ล้านล้านบาท ก็เท่ากับตั้งได้ไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ถูกต้องไหมครับ งบปี หกสาม ที่ตั้งไว้คือ เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท จึงเป็นเพียงร้อยละสามเท่านั้น ถือว่ายังไม่เกิน กรอบวงเงินงบปีหกสาม ดังนั้น ถ้าหากว่าเรายึดตามพรบ งบปีหกสาม ร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ก็ควรตั้งได้อีก ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทครับซึ่งก็คือ อีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า เพื่อเติมให้เต็มร้อยละ สามจุดห้า ถูกต้องนะครับ ท่านประธานครับ ทั้งนี้ ตามประกาศของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลัง ของรัฐ ในเรื่องกำหนดสัดส่วนต่างๆเพื่อเป็นกรอบวินัยการเงินการคลังพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศไว้ เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ท่านประธานครับ ขอสไลด์ที่สี่ครับ สไลด์ถัดไปครับ แต่ ปรากฏว่าร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ ตั้งมาถึง แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษ มันเกินไปจากกรอบที่นายกตั้งไว้อย่างชัดเจนครับ แล้วเสนอมาให้สภาแห่งนี้พิจารณาได้อย่างไรครับ ท่านประธานครับ เรื่องนี้เนี่ย มันมีลักษณะที่ไม่ชอบมาพากลและก็มีลักษณะที่เป็นการฉ้อฉล เพราะอะไรครับลองไปดูมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนขอสไลด์ที่สี่นะครับ มติ คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ด เมษายนครับ ตามที่รายงานสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นการจัดทำร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ ซึ่งจัดทำโดยสำนักงบประมาณและเป็นเอกสารนะครับเป็นเอกสารที่นำเสนอต่อสภาแห่งนี้ด้วย จะพบว่ารายงานฉบับนี้นั้นยึดถือปฏิบัติตามมติ คณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกสามเป็นหลักแทบทั้งสิ้น ขออนุญาตให้ดู สไลด์ที่เป็น คณะรัฐมนตรีฮะที่เป็นมติครม.ครับ ครับหนังสือฉบับนี้ครับ ยึดถือตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นหลักนะครับ ท่านประธานได้โปรดพิจารณาตรงนี้ดีๆนะครับ รัฐบาลกำลังทำอะไรครับ รัฐบาลกำลัง ส่อทุจริตเชิงนโยบายหรือเปล่าครับ เพราะอะไรครับเพราะถ้ายึดถือ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนั้น ร่างพรบโอนงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ ก็ควรขอมาได้ไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทครับ แต่ทำไมจึงขอมาถึง แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษครับ เกินไปเท่าไหร่ครับเกินไปทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ ท่านประธานครับขอสไลด์ต่อไปครับ ขอสไลด์ต่อไปครับขอบคุณครับ ท่านประธานดูตรงนี้เลยครับ ท่านประธานดูตรงนี้เลยครับท่านนายกรัฐมนตรี ไปออกประกาศ คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐครับ เรื่องขอกำหนดสัดส่วนต่างๆเพื่อเป็นกรอบวินัยการเงินการคลังฉบับที่สามครับ แล้วไปแก้ไขสัดส่วนกรอบ งบประมาณจากไม่เกินร้อยละ สามจุดห้า ไปเป็น ไม่เกินร้อยละ เจ็ดจุดห้า ครับ อันนี้ไปประกาศเมื่อเมื่อไหร่ครับไปประกาศเมื่อวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เป็นประกาศหลังจากวันที่เจ็ดเมษายนอย่างชัดเจนครับ ทำไมถึงทำอย่างนี้ครับ เพราะต้องการ ไปเป็น ช่องเพื่อให้เพิ่มงบก้อนนี้ครับ เรียกว่า ไปชงเองกินเองอย่างเงี้ยครับ เพราะถ้าหากพิจารณาแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันทำไม่ได้หรือว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งครับเพราะมันเป็นการทุจริตเชิงนโยบายอย่างชัดเจนครับ แต่ก็ทำไปแล้วครับ ปัญหาคือ แล้วสภาแห่งนี้เนี่ย จะยอมได้ยังไงนะครับ ท่านประธานก็เป็นนักกฎหมาย จะปล่อยให้สิ่งที่มันไม่ชอบเนี่ยแล้วก็ออกประกาศมาก่อนแล้วแล้วก็มาแก้ไขใหม่ เพื่อผ่องถ่ายเงินในงบหกสาม ได้อย่างตามอำเภอใจ ซึ่งผมคิดว่ามันเหมือนเขียนด้วยมือแล้วก็ลบด้วยเท้าครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับโปรดพิจารณาอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเนี่ย คณะรัฐมนตรีของ ท่านนายกเห็นชอบหลักเกณฑ์และแนวทางการโอนงบประมาณฉบับนี้ ซึ่งต้องปฏิบัติตามกรอบเดิมด้วยครับ ต้องปฏิบัติตามกรอบเดิม คือไม่เกินร้อยละ สามจุดห้า ไม่ใช่ไปเขียนประกาศขึ้นมาใหม่ ตามอำเภอใจมันทำได้ยังไงล่ะครับ ขอให้ทุกท่านได้โปรดช่วยกันพิจารณาเลยครับว่ามันมันไม่ได้มันเป็นความไม่ถูกต้อง แล้วก็ท่านนายกก็กลับไปละเมิดคณะรัฐมนตรีมติคณะรัฐมนตรีซะเอง ท่านนายกไปละเมิดมติครม.เอง โดยการไปแก้กรอบใหม่เป็นร้อยละ เจ็ดจุดห้า ทำได้อย่างไรครับ การทำอย่างนี้เนี่ย มันเป็นการไป ย้อนไปแก้ไขหลักการตราพรบงบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ท่านนายกทำตามอำเภอใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆครับเพราะฉะนั้น ผม ก็ขออภิปรายเฉพาะที่เป็นประเด็นสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า ท่านนายกเนี่ยไปเขียนกรอบขึ้นมาใหม่ไปเขียนประกาศขึ้นมาใหม่ หลังจากที่มีมติครม.ไปแล้วในวันที่เจ็ดเมษายนเพราะฉะนั้น จึงขอกราบเรียนว่าผมไม่สามารถจะลงมติ เห็นชอบกับพรบฉบับนี้ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ